เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ตัวเล็กกระทัดรัดจะเก็บจะหยิบใช้งานก็สะดวกครับช่องเล็กๆพื้นที่แคบๆใต้เบาะก็สามารถเก็บได้ครับหากต้องการใช้งานแบบเร่งรีบก็หยิบออกมาใช้งานแบบนี้ได้เลยครับ ถึงแม้จะมีขนาดตัวที่เล็กแต่แรงดูดไม่เล็กตามนะครับพวกเศษขนมเศษฝุ่นบนเบาะนะครับก็สามารถดูดได้อย่างสะอาดเอี่ยมดูดกันแบบมันๆเพลินๆนะครับจะช่องแคบช่องเล็กแค่ไหนก็จัดการได้หมดตั้งแต่ใช้งานมาก็รู้สึกว่ายิ่งใช้ยิ่งดียิ่งคุ้มกับราคาที่ได้มาไม่แรงเลยครับ ใช้แล้วทำให้ลืมเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มีขนาดใหญ่เทอะทะถือเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายขนาดพกพาที่ควรมีติดรถเอาไว้ครับชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้งานได้นานอยู่ครับจนลืมว่าเราชาร์จครั้งสุดท้ายไปเมื่อไหร่ เรียกได้ว่าดูดเอามันละครับผมเองก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายในรถยนต์มาก็หลายยี่ห้อแล้วก็หลายขนาดตัวนี้ก็ถือเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้แล้วค่อนข้างประทับใจของดีๆราคาถูกแบบนี้ใช้ดีแล้วก็ต้องบอกต่อนะครับด้วยความที่ขนาดตัวมันเล็กแบบนี้จะเก็บไว้ใต้เบาะแบบนี้ก็ง่ายครับหากใครสนใจผมจะบอกพิกัดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ